ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุกูสุกคนครับ
แทนที่ลูกน้องให้มาเฮ็ดเด้อลูกพี่ให้ลูกพี่เฮ็ดลูกน้องนั่งเบิ่ง
มื้อนี้เลิกงานเว้นครับบรรยากาศ
ลูกพี่เฮ้ยเป็นตัวอย่างก่อน
หาโมงแรกครับ
มันนั่งเฮ็ดหรอก
มา ถางหญ้าปลูกผักครับผู้หนึงก็นั่งกินเบียร์ไปแล้วครับสบายชิวๆครับลูกน้องกินเบียร์ลูกพี่เฮ็ดเฮ็ดเบียร์ครับมื้อนี้ครับ
เอาข้างเราดู
นี่ครับบรรยากาศหลังเลิกงานครับ ปลูกผักครับ อันนี้ผักไทยนะครับนะครับ
บอกให้ผู้ใดปลูก
ผักกาดครับผักกาด
นุ่มโจนุ่มโจ
เออ
บ้าวโจ
บ้าวโจครับปลูกครับนี่ครับ นี่ครับ
โอ้ยมึงจะมาเบานั่นต่อ
อันนี้ครับมองพักมองเศร้าครับมองนอนครับพี่น้องครับ
วงเล็บเด็กเลี้ยงแกะ
นี่นะครับบรรยากาศครับ อันนี้บรรยากาศหาโมงแล้วครับ ฤดูฮ้อนครับฤดูฮ้อนแล้ว
อืมหาโมงสองทุ่มยังไม่ทันมืดเนาะ
แม่นครับนี่ครับหญ้าโฮกสิแล้วครับพักกัน ถางก่อนแล้วก็ปลูกผักครับ
สิลงแน่ละเลือกเที่ยงคืน ฟังทั้งหมดเขาก็ต้องร่วมกันหรอก
ก็เลยเครื่องมือไปเลย
นั่นละก็ต้องเขียนต่อไปอีกครับว่า
เออ
เขาสิงงเลยเขาสิงงเลยนะเป็นแบบ
อันตรายเขาไปเลย
อืมครับนี่ครับ
งงตัว
นี่ครับปลูกผักปลูกหญ้าเฮาเลยครับ
เออบอกเขาเรื่องแง่ไว้เขามันงงเลยมันบอก
แมน
เออ
นี่แต่ก้อนหินได้
ได้หินยังมา ตักน้ำไปบอก
บอมโจปลูกมันมีอะไรเนาะ
เอาขั้นต้นมาส่ง ว่าจะเห่า
อันนี้ก็ตีแปลงแล้วครับว่าได้ปลูกอยู่ครับตีแปลงไว้ครับห้าหลันอายคนกำลังดิดเสียหญ้าออกครับ ปลูกผักไว้กินครับนาฮ้อนอิสราเอลเฮาครับ มีแต่หิน
คนประหยัดเนี่ยแม่โจ
สวน
แต่บักโจกับผมเฮียง ประหยัดเนี่ยนี่ครับผมเหรอ
อะไรก็นี่ครับ ทางพุ่นไปเสียแล้วครับทางพุ่น
ได้เบียดวะเนี่ยนี่เดือน ได้เบียด
ครับ
นี่ไส้เดือน
นี่ครับผักกาดผักหอมผักต่างสายเฮาครับ
นี่ไงไส้เดือน มันตายแล้ว
ตอนนั้นบ่มบักพริกไว้ครับท่านได้ปลูกอยู่ครับ
โอ้อยู่คอกหนึ่งยิงเยอะนั่น โอ้เรามาสองคน
ครับอันนี้กับ
จักสิบนาที
ปลาผักนี่ครับ
มองหมดเลยเนาะ เจ็บเตี้ยเลยโจ้เนี่ย
อันนี้ผักผักกาดกาดหินครับผักกาดหิน
บอกแม่ผู้ใดปลูก
เออครับบ้าวโจครับบ้าวโจปลูกผักกาดหินครับ
เบานัด
อันนี้กำลัง
อันนี้
เสียหญ้าต่อไปครับ
อันนี้เป็นตัศนะตัดเสียหยาเด้อร้องเพลงของเก่งเดี๋ยวสิต่อไม่แม่เพิ่นอยู่
เออ
สาวสวีเดนก็ได้ผมก็ไปคุยกับสาวสวีเดนเนี่ย
นี่แหละครับบรรยากาศครับ
ลองเพลงความมัน เสียหยาความที่ตั้งเนาะ
อ๋อเขาไปเอาผัวไปเนาะ นี่ซับพัก
ไม่ใช่เด้อ
นี่ลูกพี่อยู่นี่ก็มีดินนี่
คุณนะนี่ครับผู้ดังกินกันนั่งกินสบายสบายครับ บรรยากาศบ้านๆเขาครับ
ซุ่มซุ่มอยู่บ้านก็อยู่ว่าโอ้ยเหยียบมาดิเงินเดือนเจ็ดแปดหมื่นมันนั่งเดีย มึงเอาเด้อนี่ละ
ครับ
ว่าน่ะ
เงินเดือนเจ็ดแปดหมื่นดิ
ครับผมนี่ครับนี่ครับนี่นาบ้านได้นี่ครับ ปลูกผักปลูกหญ้าไปกินครับ คนไทยครับ
เดี๋ยวครับดีครับคือ
บักโจ๊ก บักโจ๊กเห็นมากคือเขา
อันนี้โต๊ะโต๊ะนั่งกินเขาครับโต๊ะนั่งกินเขา
ต่างเนาะ ไอ้เนี่ยเราเฮ็ดอ่ะ
เอาตัวเจ๊บักโจ๊กเป็นดีคน
โอ้ยเปิดบ่ได้
นี่ครับ บรรยากาศอันนี้ก็ป้าพักนะครับ นี่นะครับป้าพัก
ไอ้ไอ้นี่แม่ ที่คนก็เปิดว่ามันเลยเปิดว่า